สวัสดีครับพบกับพวกผมแล้วก็ทีมงานน้องๆพละศึกษานะครับแล้วก็วันนี้จะมาสอนทักษะการว่ายน้ำท่ากบนะครับ กบ อะไรยากสุดอะไรที่จำเป็นสุด ขานะครับขาขากบเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่ขากบกัน ขากบขากบ อ่ะขั้นแรกนะครับเอาเด็กๆมานี่เลย บางคนขาตึงจับมานั่งขอบสระนี้ก่อนนะครับ เข่าชิด ปลายเท้ายกขึ้นมาเนี่ยครับเวลาถีบเด็กๆอ่าดูนะ เอ็มเหล็กเอ็มเหล็ก เอ็มเหล็กอ่า เข่าชิดเนี่ยครับเออจับยืดยืดยืดเท้าเขาก่อน ให้เขารู้ว่าเวลาเขาพับขาเข้ามาขาจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับแทงเข่าพับขาเข่าชิดกันเท้าแยกนะครับอ่าเวลาถีบถีบไปอย่างนี้แล้วก็ชิดอ่า ขอให้เด็กทำได้สักอ่าให้เขานับหนึ่งถึงร้อยก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งร้อยอ่าพอเสร็จปุ๊บ พอเสร็จปุ๊บ ต่อไปขั้นต่อไปให้นักเรียนพลิกตัวพลิกตัวพลิกตัว นี้อ่าพลิกตัวอย่างนี้มาครึ่งหนึ่ง แล้วให้เราจัดสรีระเด็ก โดย หนึ่งอ่า เริ่มจากขาตรงก่อนขาตรงขาตรงอ่าอ่ะย่อนเข่าย่อนเข่าย่อนเข่าลงไปย่อนเข่าย่อนเข่าย่อนเข่าเข่าชิดนี่เลยเข่าชิดผนังเลย อ่าขยับก้นขึ้นไปหน่อยขยับสะโพกขึ้นไปเออโอเคประมาณนี้ อ่าเข่าชิดกันดูเด็กตอนแรกเด็กเท้าจะชิดกันให้แยกเท้าเขาออก แยกเท้าเขาออกจับนี่จับบริเวณปลายนิ้วเท้าเขานะครับอ่าให้ยืดอ่าให้เด็กทิปอึ๊บทีบชิดชิดก่อน ทีบชิด พับ พับย่อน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 ทีบชิดอ่าแล้วให้เขานับค้างไว้สักสามวินะครับเพราะว่าท่ากบเป็นท่าที่ปล่อยไหลนะครับ ไม่ใช่เป็นท่าที่ต่อเนื่องตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับเป็นท่าที่ปล่อยไหลดึงฟืบแล้วก็ปล่อยไหลนะครับท่านี้จะเป็นท่าปล่อยไหลนะครับ ท่าแขนชิดหู ขาเหยียดตรงอ่ะ เข้าต่อมาอ่ะย้อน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 อ่าพร้อมกันทุกคนพร้อมกันแยกขาทิปตุ้มฝึกให้เขากระชากก่อนนะครับฝึกให้ขาเขามีแรงอ่ะย้อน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 แตะที่ข้อเท้าให้เขาหย่อนขาสังเกตนะครับไม่ให้เท้าเขาเสียบน้ำนะครับหย่อนแยกเท้าดีๆทิป ทิป เท้าเสียบน้ำจะเป็นไงไปเท้าเท้าเขาจะแหลมๆนะครับเท้าจะแหลมๆแล้วเสียบนี้ มันจะถีบไม่ไปนะครับ อ่าพยายามเน้นข้อเท้าข้อเท้างอข้อเท้าพับข้อเท้าชิดชิดชิดย่อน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 ทิปตูมนะครับ อ่า ไม่ให้เท้าเขาเสียบน้ำอันนี้สำคัญนะครับแล้วก็พับสะโพกให้ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปถ้าเด็กทำเป็นแล้วทำขาเริ่มได้แล้วให้เรา จับโฟมอ่ะจับโฟมเดี๋ยวจะสอนต่อเลยนะครับอันนี้จะไม่ไม่ตัดละ อ่ะต่อไปให้เขาจับโฟม จับโฟมอย่างนี้นะ แล้วจะสอนว่าเซฟยังไง อ่ะให้เด็กจับโฟมอย่างนี้ จับจับบนจับบนอ่า อ่า อ่าเอาเข่ารองขาเอาเข่ารองลำตัวเขาไว้นะครับเสร็จแล้วอ่ะย้อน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 เอาเข่าชิดกันเข่าชิดเข่าชิดเข่าชิดขาแยกทิปตูมอ่าอันนี้พอแรกๆนะครับพอเด็กเริ่มจัดสรีระไปแล้วจะให้เขาเคลื่อนที่ละ มาด้านนี้ เดี๋ยวเคลื่อนที่ไปข้างในเอาเอาชิดชิดขอบหน่อยเออชิดชิดชิด อ่าพร้อมออกอึ๊บ อ่าให้ให้เราอยู่ข้างหลังเด็กละตอนนี้ย่อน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 ขาย่อนขาย่อนขาทิปตุ้มปล่อยย่อนขาย่อนขาย่อนขาทิปตุ้มปล่อยย่อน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 เขาชิดเขาชิดทิปตุ้มปล่อยโอเคพอพอ อ่าเดี๋ยวทำกลับทำกลับ อ่าพร้อมอึ๊บถีบตัวตัวตรงเออตัวตรงรอไว้ย่อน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 ทิปตุ้ม ย่อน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 พอถึงเท้าเขาจะกำลังถีบให้ปล่อยมือนะครับให้เขาถีบน้ำเองถีบไม่ใช่ให้ถีบมือเราแล้วพุ่งไปข้างหน้า อ่าย้อนย้อนย้อนถีบโอเค ฝึกอย่างนี้ก่อนให้เขามี buddy สักสองคนนะครับ buddy สองคนจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ ก็เพราะว่าเราคนเดียวนะครับดูแลดูแลเด็กหลายคนนะครับก็จะอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับอันตรายนะครับเด็กกับน้ำ ก็ฝากถึงความปลอดภัยเด็กๆนะครับ safety เขาด้วยแล้วก็เวลาเด็กมาถึง ตอนแรกๆเด็กยังว่ายไม่เป็นเราอยู่หน้าเด็กตลอด save หน้าเด็กพอตอนเด็กเป็นเริ่มเป็นแล้วคราวนี้เราถึงมา save ขาเขาได้ปล่อยไปจับขาเขาได้เหมือนเมื่อกี้นะครับเพราะเด็กมันเริ่มไม่กลัวน้ำแล้ว ก็ สำหรับวันนี้นะครับขาขากบสำคัญนะครับขาเด็กได้ก่อนนะครับค่อยไปสอนอย่างอื่นนะครับสอน ไปตามขั้นตอน เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับเอาให้เด็กได้ทีละอย่างก่อนนะครับพื้นฐานที่สำคัญนะครับแล้วก็จะสู่ทักษะที่สวยงามครับ ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ